สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องเวลานะคะ ไปเริ่มเรื่องแรกของเวลาก่อนเลยค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนเกี่ยวกับเวลานะคะ คือการบอกเวลาค่ะ การบอกเวลาน้องมาดูนะคะ ดูจากหน้าปัดนาฬิกาที่เราให้มานะคะ เข็มสั้นอยู่ที่เลขแปดค่ะเข็มยาวอยู่ที่เลขสิบสองนะคะ ถ้าเข็มสั้นอยู่ที่เลขแปด เข็มยาวอยู่ที่เลขสิบสอง เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเข็มยาวอยู่ที่เลขสิบสอง นั่นหมายความว่าหนูไม่ต้องอ่านเวลาเป็นนาทีนะคะ จะมีแค่หน่วยเดียวคือนาฬิกานะคะ นักเรียนทุกคนเข้าแถวเคารพธงชาติเวลาแปดนาฬิกา อันนี้คือเข็มสั้นอยู่เลขแปดนะคะ เวลากลางวันก็คือแปดนาฬิกาค่ะ นาฬิกาเรือนนี้บอกเวลาโดยใช้เข็มสั้นและเข็มยาวนะคะ เข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นชั่วโมง และเข็มยาวบอกเวลาเป็นนาทีค่ะ หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีนะคะ อันนี้น้องต้องจำไว้นะคะ หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาที เข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมง และเข็มยาวบอกเวลาเป็นนาทีค่ะ ไปดูต่อนะคะ ตัวอย่างที่เขาให้มาต่อไปคือ ตอนเย็นหลังเลิกเรียนนิดเดินทางกลับบ้าน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที อ่ะ เมื่อกี้ไม่มีหน่วยนาทีนะคะ ตอนนี้มีหน่วยนาทีมาบ้าง น้องดูนะคะเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีหน่วยนาที นั่นหมายความว่าเข็มยาวจะไม่อยู่ตรงเลขสิบสองแล้ว และถ้าเข็มยาวไม่อยู่ตรงเลขสิบสอง เข็มสั้นจะต้องอยู่ระหว่างตัวเลขสองตัว ซึ่ง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เข็มสั้นของเราจะชี้กึ่งกลางระหว่างเลขสี่กับห้านะคะ และเข็มยาวจะอยู่ตรงเลขหกค่ะ นาฬิกาบางเรือนบอกเวลาโดยใช้ตัวเลข เราเรียกนาฬิกาจำพวกนี้ว่านาฬิกาแบบดิจิทัลนะคะ ก็คือหนูอ่านตัวเลขได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อ่า อันนี้ง่ายเลยนะคะ เวลากลางวัน อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นตัวเลขมาให้หนูเลย อันนี้คือ แปดนาฬิกาค่ะ หรือ อ่า อันนี้เวลากลางวันก็คือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะนาฬิกาเป็นเครื่องมือที่ใช้บอกเวลานะคะ และนาฬิกาก็จะมีหลายรูปแบบนะ อย่างที่บอกนะคะ อาจจะเป็นเข็มนาฬิกา อ่านแบบ เอ่อ อ่านตามเข็มนาฬิกา หรืออ่านแบบเป็นตัวเลขแบบที่ตัวอย่างอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ น้องมาดูอันนี้นะ เข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมง เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาทีนะคะ เข็มยาวเดินหนึ่งรอบ เข็มยาวเดินหนึ่งรอบ เข็มสั้นจะเดินเพียงแค่หนึ่งช่องใหญ่นะคะ เข็มยาวเดินครบหนึ่งรอบ เข็มสั้นจะเดินได้เพียงแค่หนึ่งช่องใหญ่ นั่นหมายความว่าเข็มยาวเดินหนึ่งรอบเท่ากับหกสิบนาที เข็มยาวเดินหนึ่งช่องใหญ่เป็นเวลาห้านาทีนะคะ พอไปเลขสองก็สิบนาที สิบห้านาทีก็คือบวกเพิ่มไปทีละห้านาทีต่อหนึ่งช่องนะคะ รวมทั้งหมดสิบสองช่องก็จะเป็นเวลาหกสิบนาที เมื่อเดินครบหกสิบนาที เข็มสั้นถึงจะเดินได้หนึ่งช่องใหญ่หรือหนึ่งชั่วโมงนะคะ หกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมง เมื่อกี้บอกไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ อ่ะน้องมาดูต่อนะการอ่านเวลาแบ่งเป็นการอ่านกลางวันและกลางคืน ซึ่งเขียนบอกเป็นนาฬิกาและนาทีนะคะ น้องมาดูอันนี้นะคะ เข็มสั้นชี้เลขเก้า เข็มยาวอยู่ที่เลขสิบสอง ถ้าบอกเวลาเป็นกลางวันและกลางคืน เข็มชี้ที่เดียวกันบอกเวลาจะต่างกันนะคะ ต่อให้เข็มชี้ที่เดียวกันก็ตาม ถ้าบอกเวลากลางวันชี้เลขเก้า เข็มยาวเลขสิบสอง แสดงว่าไม่มีเวลาเป็นนาที กลางวันก็คือเก้านาฬิกา กลางคืน นับยังไง นับต่อจากสิบสองเลยค่ะ สิบสอง เลยเที่ยงวันมาแล้วนับต่อมาเลย สิบสอง ก็เป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เพราะงั้นเวลากลางคืนของเราก็คือ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานั่นเองค่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อ่าทีนี้เข็มยาวไม่อยู่ตรงเลขสิบสองแล้วบ้าง แสดงว่าต้องมีเวลาเป็นนาทีเพิ่มเข้ามาแน่ๆ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขสิบและเลขสิบเอ็ด เข็มยาวอยู่ที่เลขสาม เข็มยาวอยู่เลขสาม นับยังไง นับทีละห้านาทีค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้า สิบ สิบห้า หนึ่งช่องใหญ่คือห้านาที เป็นสิบห้านาที เข็มสั้น เข็มสั้น เลยเลขสิบยังไม่ถึงสิบเอ็ด แสดงว่าต้องอ่านสิบกลางวันก็คือ สิบนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ส่วนกลางคืนเราก็นับต่อเหมือนเดิมค่ะ สิบสอง นับต่อเป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เพราะงั้นกลางคืนคือ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนั่นเองนะคะ มาดูสรุปค่ะ กลางวันเริ่มจาก หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา นี่คือเวลากลางวันนะคะ เริ่มจาก หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ส่วนกลางคืนก็ต่อไปเลยค่ะ คือเริ่มจาก สิบแปดนาฬิกาถึงเวลา หกนาฬิกาเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะ การอ่านเวลาเป็นนาฬิกา เป็นการอ่านเวลาแบบเป็นทางการนะคะ อ่าน้องมาดูตัวอย่างนี้นะคะ อันนี้เข็มสั้นชี้เลขหนึ่ง เข็มยาวอยู่เลขสิบสอง แสดงว่าไม่มีเวลาเป็นนาทีแน่ๆ อ่าน้องมาดูนะ ถ้าเข็มสั้นชี้เลขหนึ่ง เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง อ่านเวลากลางคืน อ่านเวลากลางคืนก่อนบ้าง อ่ะ เริ่มเวลากลางคืนก็จะอ่านได้หนึ่งนาฬิกา หรือกลางวันก็คือ สิบสามนาฬิกา กลางวันก็คือนับต่อจาก สิบสอง นะคะ อ่ะ ไปดูต่อนะ อันนี้ ถ้าเข็มสั้นชี้เลขสอง เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง ก็จะอ่านเวลาได้เป็น สองนาฬิกา หรือถ้ากลางวันก็คือ สิบสี่นาฬิกา นับต่อจาก สิบสอง นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการบอกเวลาเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ